มาเรียนรู้คำไทยกันเถอะคำพื้นฐานต้นไป ออกเสียงให้ชัดจะได้เก่งกันทุกคนเลย ไม่กระดิกหู ไม่ขยับหูเลยไม่สนใจอะไร ตัวอย่างครูพูดอยู่แต่เขาไม่กระดิกหูเลย กฎกติกากฎและกติกาคือข้อตกลงเอาไว้ ตัวอย่างเล่นเกมต้องทำตามกฎกติกานะจ๊ะ กฎหมายคือข้อบังคับของบ้านเมืองให้เรียบร้อย ตัวอย่างทุกคนต้องเคารพกฎหมาย กฎกติกาก็คือข้อตกลงต้องเข้าใจง่ายๆเลย ตัวอย่างตอนแข่งฟุตบอลต้องตกกติกาก่อนนะ กรรไกรตัดกระดาษกระตัดเส้นตรงตัดเส้นโค้ง ตัวอย่างหนูใช้กรรไกรตัดอย่างระวัง กระจ้อยร่อยกระจ้อยร่อยแปลว่าน้อยนิดเล็กนิดเดียว ตัวอย่างเงินในกระเป๋าเหลือกระจ้อยร่อย เส้นกระจิริดสิทธิสตัก กระจิริดคือเล็กมากสิทธิศักดิ์คือน้ำสกุลตัวอย่างข้าวในจานกระจิริดเหลือแค่ครึ่งเดียว ทับกระชากกระชากคือดึงแรงรีบรีบอย่าทำเลย ตัวอย่างเขากระชากกระเป๋าแล้วหนีไป นำกระดาษกระดาษเอาไว้เขียนเอาไว้พับเอาไว้วาดตัวอย่างหนูวาดรูปสวยๆบนกระดาษ ซึ่งกระต่ายกระต่ายตัวนุ่มนิ่มหูกระดิกตากลมโตตัวอย่างกระต่ายกระโดดดึงดังน่ารักจังเลย10 คำนี้น่าเรียนรู้พูดให้ชัดออกเสียงให้ดีจะได้เก่งภาษาไทยสนุกทุกวันที่ได้เรียนรู้